ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะมาเปรียบเทียบครับ อันนี้ผานพระเอกใหญ่ครับ ชุดสกีใบไถครับ ของพระเอกใหญ่ครับ อันนี้พระเอกน้อยครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้ราคา 2,100 ครับ ทั้งโตครับ เป็นของใหม่ครับ เอามาแต่งครับ ผมแต่งโดยพื้นฐานเดียวกันทั้งสองอย่างนะครับ เบิ่งลักษณะองศาความแหลมของมันนะครับ พระเอกน้อยกับพระเอกใหญ่นี่คือกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มุมนี้จะตั้งฉากนะครับ สังเกตเบิ่งเล็งใส่โครงเหล็กผมนะครับ ที่มีหมวกห้อยข้างบนนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนั้นมันจะตั้งฉากครับ โครงผานก็จะตั้งฉากคือกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะขึ้นมานิ้วหนึ่งคือกันครับ คือกันครับกับพระเอกใหญ่ครับ แต่งโดยใส่พื้นฐานเดียวกัน สองอันนี้ไถนาคนละประเภทครับ พระเอกใหญ่นี่สิเหมาะสำหรับนาดินซุ่มๆ ดินหมาดๆ เด้อครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาผมไถพระเอก ผานหัวหมูพระเอกนี่ผมบ่ค่อยได้ไถนาน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะไถดีแฮงครับ ไถสำหรับนาดินแห้ง แห้งไปหาซุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าไถไปแล้ว แกนสกีตัวนี้ครับ มันจะล็อกกับดินฝั่งนี้ ดินฝั่งนี้ซึ่งยังบ่ได้ไถนะครับ มันจะเฮ็ดให้บังคับทิศทางของการไถได้ครับ แล้วก็การพลิกของดินมันก็จะดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ไปไถนาตมครับ มันจะไถบ่ดีครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเป็นนาตมดินเหลวๆ ครับ พอดินตัวนี้เหลวครับ ไอ้แกนตัวนี้มันจะส่ายครับ มันจะส่าย มันจะบังคับทิศทางบ่ได้ครับ ส่วนมากแล้วมันสิส่ายไปทางซ้ายแนวนี่ครับ พอมันส่ายไปแนวนี่ปั๊บ เพราะว่าดินมันเหลวครับ ตัวนี้มันดันบ่ได้ครับ เพราะว่าดินมันเหลวเนาะ มันก็จะส่ายปั๊บ พอเอียงแนวนี่ปั๊บ ดินจะบ่ค่อยพลิกครับ ถ้าไถนาตมครับ ดินบ่ค่อยพลิกครับ ถ้าไถนาตมต้องพระเอกน้อยครับ พระเอกน้อยไถนาตมได้ครับ เพราะผมไปลองมาแล้ว เพราะว่าองศาของใบข้างบนครับจะบ่คือกันนะครับ อันนี้ครับ ส่วนตัวนี้มันจะล้มไปทางหน้าน้อยหนึ่งครับ มันจะเอียงไปทางหน้าน้อยหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าไถดินแข็งปกตินี่ ดินเวลาพลิก มันจะพลิกไปทางข้างน้อยหนึ่งครับ แต่พระเอกใหญ่นี่สิพลิกทางข้างมาทางหลังครับ ตัวนี้สิพลิกไปทางข้างนะครับ แต่ว่าก็พลิกดีทั้งสองอย่างครับ แต่ว่าพลิกคนละแบบครับ พอพระเอกน้อยมาเจอนาตมครับ เจอนาตมปั๊บ พอมันเอียงครับ พอมันส่าย ตูดมันส่ายครับ มันบิดมาแนวเนี่ยปั๊บ มันบิดแนวนี้นะครับเนาะ สังเกตเบิ่งครับ เห็นบ่ครับ ส่วนนี้กับส่วนนี้มันสิเอียงมาส่ำกันครับ องศามันสิมาส่ำกับพระเอกใหญ่ของผมทันทีครับ มันก็เลยเฮ็ดให้พระเอกน้อยนี่ไถนาตมได้ครับ นี่ครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ส่วนเรื่องการไถเบาไถหนักครับ คือเก่าครับ ผมตั้งองศาไว้คือเก่าทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ส่วนชุดสกีใบไถพระเอกน้อยครับ ยังบ่มีครับ ผมกำลังจะแก้ไขอยู่ครับ ตัวนี้เป็นชุดสกีใบไถพระเอกใหญ่ครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ 0639145630 ครับผมครับ สวัสดีครับ